ตัวแล้ว Google Pixel Tablet แท็บเล็ตจอ 10.95 นิ้ว ใช้ชิป Tensor G2 พร้อมรองรับปากกา ล่าสุดทาง Google ก็ได้เปิดตัว Pixel Tablet แท็บเล็ตรุ่นแรกของแบรนด์ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 10.95 นิ้ว ความละเอียด 2560 คูณ 1,600 พิกเซล ความสว่างสูงสุด 500 นิต รองรับปากกา USI 2.0 ใช้ชิปประมวลผล Google Tensor G2 Octa-Core ให้แรมมาแบบ LPDDR5 ที่8 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 มีให้เลือก 118 GB กับ 256 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ให้กล้องหลังความละเอียด8ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 มีบลูทูธ 5.2 Ultra Wideband Chip Google Cast และพอร์ต USB Type C มีทั้งหมด 3 สี สามารถรับชมสตรีมมิ่งได้ต่อเนื่องนาน 12 ชั่วโมง ติดกัน แต่ไม่ได้ระบุข้อมูลเกี่ยวกับมิลลิแอมป์ว่ามีความจุเท่าไหร่นะครับ Pixel Tablet มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม8 GB รอม 118 GB ราคาอยู่ที่ 499 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 16,700 บาท และรุ่นแรม8 GB รอม 256 GB ราคาอยู่ที่ 599 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 20,000 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ